สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง มายซี่ วันนี้มายพาทุกคนมาอยู่ในเกม Identityv วันนี้ก็จะมาเล่นในโหมดผู้ล่านะคะ เล่นในตัวของช่างภาพนั่นเอง มาดูกันว่า มายจะเก็บ4หรือจะรอด4ลุยเลยละกัน อุ้ยมาแล้ว ด่านนี้ยากมากเลยสำหรับมายอ่ะ คือมันหาตัวคนยากอ่ะ อยู่ไหนกันเด็กๆ นี่เปิดก่อน ฮันแน่ ฮันแน่ เจอ ทำอะไรกันสาวๆ เฮ้ย ไม่โดน
Nope.
เฮ้ย เจอ เฮ้ย ยังไง ล้มหนึ่ง ไหนเก้าอี้วะ เฮ้ย หาเก้าอี้ไม่เจอแถวนี้ไม่มี อุ้ย ติด เฮ้ย ไปก่อน นั่งแล้วหนึ่ง เฮ้ย เอาว่ะ หาก่อน เฮ้ย นั่นไง เจอสองเลย โอ้โห มาอยู่อะไรกันตรง นี้ ไง ไปหนึ่งที เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย มา คุณหมอก่อน มาช่วยเพื่อนแน่ ไป เจ็บสอง เฮ้ย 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 ไป แม้ยังมีคนมาเครื่องอีกเหรอ นี่ไป ล้มสอง ล้มสอง ยังไง นี่ไง นี่ไง ล้มสาม ล้มสามไป เฮ้ย อย่างไว เกมอย่างไวเลย ที่จริงอ่ะ ถ้าเขาแยกกันซ่อมอ่ะ น่าจะได้สักเครื่องหนึ่งแล้วอ่ะ อันนี้คือเขาซ่อมแบบ ซ่อมด้วยกันอ่ะ พอซ่อมด้วยกันเนี่ย ก็พอ killer มาเจอก็จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ย เอาว่ะ อย่างไวเลย เก้าอี้อยู่ไกลแน่เลย ทันไหม ทัน โอ้โห เก็บ4ในเวลาอันสั้นว่ะ เฮ้ย เก็บ4ในเวลาอันสั้นเฉย วู้ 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 อุ้ยค้าง อุ้ยค้าง เย้